สวัสดีค่ะ พบกับรายงานสถานการณ์น้ำ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังปานกลาง ยังคงปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนกลางและภาคใต้ สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาบางพื้นที่ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด ใต้สะพานเสรีประชาธิปไตย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้วัดได้ระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสามหนึ่ง เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งอยู่ต่ำกว่าตลิ่งฝั่งขวา อำเภอวารินชำราบอยู่ที่ สี่จุดหกเก้า เมตร อัตราการไหล สิบเจ็ดจุดห้าเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปริมาณน้ำมีอยู่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ สถานการณ์น้ำมีแนวโน้มทรงตัว จึงขอแจ้งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ทราบ และช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบต่อไปค่ะ และสามารถติดตามสถานการณ์น้ำเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ไอ ดี เจ็ด ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ก สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ค่ะ หน้าแล้งปีนี้เขื่อนมีน้ำน้อย เมื่อต้องใช้สอยให้ค่อยๆคิด ขอวอนทุกฝ่ายประหยัดสักนิดให้พ้นวิกฤตแล้งไปด้วยกัน สาวิตรีสมสุขรายงาน